อันนี้บุรีรัมย์นะครับ ลูกรักผมนะครับ อาจจะไม่แบ่งแล้วนะครับ บุรีรัมย์นะครับ ตัวด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ตื่นสายนิดนึงนะครับ <laughs> เกือบจะ8 โมงนะครับ น้อยนะครับ มาแบ่งปันความสุขครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ คอยสังเกตนะครับว่าปลานะครับ เขาร่าเริงอยู่หรือเปล่านะครับ ยัง พองอยู่หรือเปล่านะครับผม ลองให้บุรีรัมย์ ตัวนี้นะครับ พองก่อนนะครับ นะครับผม ลองดูนะครับ แล้วก็ปิดฝั่งนี้ไว้นะครับ ลองให้เขาพองก่อนนะครับ สักพักก่อนนะครับผม เขาพองเปล่านะครับ พองอยู่นะครับ แต่ว่าเขาถอดสีนะครับ นะครับผม พองแต่เขาถอดสีนะ ตัวด้านข้างแข็งแรงดีนะครับ บุรีรัมย์ด้านในนะครับ นะครับ ตกใจอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่านะครับ น้ำนะครับ เย็นเกินไปนะครับ คอยสังเกตนะครับ ช่วงนี้สังเกต เยอะๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้จะให้อาหารยากนิดนึงนะครับผม2 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับผม เย็นนะครับ 2 วันให้ทีหนึ่งก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นให้ทุกวันนะครับ อย่างผมก็เช่นกันนะครับ บางวันก็ให้บางวันก็ไม่ให้นะครับ ปล่อยให้เขาอดนะครับผม วันเดียวก่อนนะครับ ช่วงอากาศหนาวช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าจะขุนให้โต บรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับนะ1 2 3 4ยังแบ่งอยู่นะครับ1 2 3 4ตัวละ150นะครับ รวมส่งนะครับผม นะยังแบ่งอยู่นะครับนะ4ตัวนี้นะครับ คือสวยมากนะครับ นะถ้าไม่เอาก็ <laughs> เก็บไว้ทำเองนะครับทำต่อไปนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ผมเอาไปวันอาทิตย์นะครับ ผมนัดพี่คนหนึ่งไว้นะครับ พี่แชมป์นะครับ นัดพี่แชมป์ไว้นะครับ จะไปช้อนปลากัดนะครับ ในจังหวัดนะครับ แก้มแดงนะครับ ภาคกลางนะครับแก้มแดงภาคเหนือนะครับ จังหวัดตากเป็นภาคเหนือนะครับ ปลาก็แบ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทักถาม ไถ่เข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์นะครับ นะ ผมก็จะถ่ายงานเดี่ยวนะครับ แล้วก็รูปให้นะครับผม อันนี้ลูกรักผมนะครับ ตัวนี้ไม่แบ่งนะครับผมก็จะถ่ายคร่าวๆ ให้ชมนะครับ ความสวยงามนะครับ มุมนี้สัก2 นาทีนะครับ ไม่เกิน2 นาทีครับ ให้ชมรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีรูปนิ่ง ภาพนิ่ง แล้วก็ รูปเดี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้นะครับ ถ้าอยากชมตัวไหนนะครับ ผมก็จะถ่ายนะครับ มุมนี้ให้นะครับ ถ้าจะเอาตัวไหนก็แบ่งนะครับ ทักแบ่งทักมาได้นะครับ จะมีบางตัวนะครับที่ได้คู่ไปนะครับผม นะ ได้คู่ไปนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเมียพร้อมผสมมากนะครับ พร้อมผสมมากๆเลยนะ ไข่แบบ คือไม่ไหวแล้วอ่ะนางนะครับ ถ้าเทียบไว้นี่คือนางแบบ ไม่ไหวแล้วนะฮะ ตัวเมีย พาดนะครับตัวเมียนะ ครับ เดี๋ยวเทียบตัวเมียให้ดูนะฮะ โอ้ย ชนเรานะฮะ สวยอ่ะ นะครับผม ผ่านพ้นฤดูหนาวผมผสมแน่นอนนะครับ ลงผสมแน่นอนนะครับ นะครับผม ผ่านพ้นฤดูหนาวนะครับ ลงผสมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ละตัวนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับปลาผมนะครับ นะครับมัน นะครับ สั่งมาทั้งนั้นนะครับจากช่องนะครับอื่นๆนะครับ ที่แรกก็กะว่าจะสั่งมาครับนั่งดูเล่นนะครับแต่ทีนี้นะครับก็นะครับ พอสั่งมาเรื่อยมันก็เริ่มเยอะนะครับเริ่มเลี้ยงไม่ไหวนะครับ <laughs> เพราะผมเลี้ยงไม่ไหวนะครับแบ่งนะครับแบ่งให้ น้องๆเอาไปชมนะครับ ลูกปลาโตหรือยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะโตแล้วนะครับถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะครับ มีกี่ถังเนี่ย นะครับ 1 2 3 4 5 6 6โหลนะครับน้ำเสียแล้วนะครับ มี6โหลนี้น้ำเสียแล้วนะครับต้องเปลี่ยนน้ำ ก็กลับไปเอานะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะ ให้เปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับ เปิดไว้ให้เขาพองดีกว่านะครับให้เครื่องเขาขยายนะครับ ให้เครื่องเขากลาง ดีนะครับ กลางสวยนะครับ ปึ๊บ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  เปิดไว้ก่อนนะครับนะให้เครื่องเขา กลางสักพักนะครับ นะครับผมเปิดไว้ก่อนครับผม ลงไปให้ด้านล่างกันนะครับ ครับ เท้าลงเท้า บรรยากาศดี วันอาทิตย์มีนัดนะครับ นัดพี่แชมป์ไว้นะครับ ไม่รู้จะได้นะหรือเปล่านะครับปลานะครับ นัดช้อนกับพี่แชมป์นะครับ ในนี้ค่อนข้างดูยากนะครับ ให้ทั่วๆนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นะครับ3 วันเน่าเสียแน่นอนนะครับ ไอ้อย่างนี้นะครับอาศัยนะครับ อู้น้ำเย็นว่ะ ลูกปลาจะรอดหรือเปล่านะ รอดอยู่นะครับ รอดอยู่นะครับแข็งแรงอยู่ อู้เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ นะลูกปลาก็นะครับโตเป็นบางตัวที่โตแล้วนะฮะ ให้อาหารนะครับ ให้เยอะหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ อาศัยดันน้ำขึ้นนะครับ นะให้เขาโตสัก เดือนกว่าๆนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ
ค่อยนะครับ ค่อยเปลี่ยนน้ำเขานะครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับลา
เดือนธันวานู่นแหละครับ
ไปก่อนนะครับอย่าลืมเจอปืนครับผม
พวกลูกปลาก็จะโตอันนี้ให้หมดนะครับให้หมดเลยนะครับ ผม ให้หมดเลยนะฮะ ถุงนี้ก็เอาไปล้างไว้ฮะ มองอะไร ฮะ มองอะไร มองอะไรหืม ดูนะครับ ลูกปลาไปไหนหมดว่า นะครับ ลูกปลานะฮะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ลูกปลานะฮะ อีกนะครับธันวาแล้วก็หยิบ ขึ้นนะครับจากบ่อนะครับพยายามหยิบขึ้นนะ จะได้ลูกเขาจะได้โตเร็วนะตัวที่มัน รุ่น อีกรุ่นจะได้โตเร็วๆนะครับพยายามหยิบขึ้นนะครับ เนี่ยอะไรเนี่ยนะครับผม พยายามหยิบขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย นี่นะฮะ นะครับเนี่ยลูกปลานะครับ มา เนี่ยตัวเป็นเพศแล้วนะครับเนี่ยตัวเขาสีนะครับ ออกสีแล้วฮะ สีสันสดใสนะครับ นะครับผม อย่างเงี้ยตัวประมาณเนี้ยผมหยิบขึ้นแล้วนะแต่ทีนี้มันนะครับเดือนธันวานู่นแหละครับ นะ คลิปก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาไปด้วยนะครับ